เมือง roleplay เปิดใหม่ 4 วัน ที่มีฐานคนเล่นเข้า 900 คนแล้ว มาพร้อมระบบคอนโดแบบใหม่ ที่สามารถ AFK ได้ในตัวคอนโดเลย กับที่นี่ bluetown คอนโดหรูพร้อมอยู่กำหนดเลขห้องเองได้ โดยภายในคอนโดจะสามารถกินข้าวได้ฟรี นอนเตียงฟรี ซื้อขายของในตลาดได้ตั้งแต่หน้าห้อง และสามารถยืน AFK รับของแบบจุด AFK ในเมืองได้เลยไม่ต้องไปไหนไกล โดยระบบฟาร์มที่นี่จะมีแบบแปลกๆด้วยสำหรับการตกปลาจะมีเวลาที่จุดวาร์ปจะโผล่มา เราต้องรอจุดวาร์ปมาก่อนถึงจะวาร์ปไปฟาร์มได้ แต่ตอนกลับสามารถกด NPC กลับมาได้เลยนะ งานปาร์ตี้มะม่วง ต้องทำกับเพื่อน 4 คน เก็บมะม่วงตาม map ที่ขึ้นให้ และเมื่อ process เสร็จแล้ว สามารถกดคลิกขวาใช้เพื่อขายได้เลย โดยราคาที่ได้จะมากกว่ารอบเมือง แต่เป็นราคาแบบจุ่มนะ งานลงถ้ำดอกไม้ งานนี้จะฟาร์มไว้ craft ของเล่น story โดยเฉพาะ เป็น auto farm ง่ายๆทั่วไป งานลง dungeon ต้องมีบัตรเพื่อเข้าไปในนี้ แล้วไปกำจัดนักโทษเพื่อได้ของดีนำมาทำอาวุธต่อได้เลย ส่วนกิจกรรมต่างๆ ภายในเมือง สามารถเข้าร่วมเพื่อเก็บแต้มไปแข่งขันได้ด้วยสำหรับแก๊งครอบครัว MC เมื่อเข้ากิจกรรมจะได้แต้มสะสม 8 กลุ่มที่ทำแต้มได้สูงสุด จะได้รับตั๋วไปแข่งลีกของประเทศ ผู้ชนะรับเงิน OC จุกๆ และการแข่งจะมีเรื่อยๆ ไม่มีวันหมด มีหน่วยงานพร้อม run 24 ชั่วโมงเป็นจำนวนมาก พร้อมดูแลประชาชนอย่างทั่วถึง สวัสดิการแก๊งรับรถเอาผาดสุดหรู พร้อมรถนั่งสีและทรัพยากร story อีกมากมาย คนเยอะขนาดนี้ไม่มาไม่ได้แล้ว เข้ามาให้คนครบพันได้เลยที่ bluetown ค่ะ